ตอนนี้นะคะที่พูดกันมากเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เยาวราชบรรทัดทองแล้วที่ไหนอย่างสยาม ซึ่งบอกว่าธุรกิจเนี่ยมันดาวมากๆแย่มากๆค่ะ ก็สถานการณ์จริงๆ วันก่อนไปที่ ทั้ง3ที่ก็เป็นอย่างนั้นจริงด้วยค่ะ น่ากลัวมากจริงๆเศรษฐกิจนะมันไม่ใช่แค่ประเทศไทย ต้องบอกว่าเศรษฐกิจโลกมันแย่หมดค่ะ การแก้ปัญหาเนี่ยจริงๆถามว่ามีไหมมีค่ะ จริงๆเนี่ยถ้าเรามองวิกฤตทุกวิกฤตต้องมีโอกาส เพราะฉะนั้นต้องคิดว่าในโอกาสนี้เราจะหาอย่างไรได้ ถ้าเรามองว่าเขามีคำสุภาษิตที่ว่าสองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นคนตม คนหนึ่งตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พราวแพรว อยู่ที่ว่าเธอจะเป็นใครในกองนั้นค่ะ แล้วก็ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยที่ใครว่าแย่ มีหนึ่งเจ้าที่เกิดขึ้นมา อย่างเช่นหมึกมันไก่ก็จะเป็นข้าวมันไก่ที่เขาทำคุณภาพของทั้งไก่ทั้งข้าว ทุกอย่างเนี่ยให้ดีมาก ข้าวมันไก่มันเป็นสินค้าเรียกว่า mass product แต่ในงานนี้เนี่ยมันเป็น premium mass ค่ะ เหนือจาก mass มันต้องมี premium mass เพราะฉะนั้นมันอยู่บนยอดเขา แต่ในราคาที่เข้าถึงง่าย เพราะฉะนั้นหมึกมันไก่ก็เลยเรียกว่าเติบโตภายใน 7 เดือนหลังที่จากที่เปิดร้านค่ะ จากวันแรกยอดขายเนี่ยไม่ถึง 20,000 จนปัจจุบันยอดขายต่อวันเนี่ยประมาณเกือบ 200,000 มีคนที่เข้ามาที่หมึกมันไก่ แล้วต้องการเป็น investor ผู้ลงทุนค่ะ ให้ราคาซื้อแบรนด์หมึกมันไก่ถึง 70 ล้านบาท แค่ 7 เดือนทำได้ขนาดนี้ ถ้าคุณคิดว่า อ๋อ แบบหมึกมันไก่ก็คงจะมีแค่ ร้านเดียวใช่ไหม เป็นแค่เคสเดียวใช่ไหม มาดามตวงบอกว่าคงไม่ใช่ค่ะ อยู่ที่ว่าต้องใช้สมองต้องใช้ปัญญาค่ะ แล้วก็ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี มันอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้ทุกอย่างมันแย่ แต่จริงๆทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ วิจารณญาณหรือใช้ภูมิปัญญาของเราสร้างสินค้าของเราให้มีความแตกต่าง โดยที่ต้องเข้าใจผู้บริโภคแล้วก็การค้าขายเนี่ยต้องจริงใจตรงไปตรงมา ในเวลานี้อาจจะไม่พูดเรื่องของกำไรที่จะเอาเยอะมากมาย แค่เอาตัวรอดแล้วมีกำไรเหลือนิดหน่อย คนต้องกินยังไงก็ต้องกิน จริงๆ เราต้องดูที่ Product เราก่อนนะคะ การทำร้านอาหารเนี่ย Product ต้องดี หมายความว่าคุณภาพของอาหารต้องได้ แต่นอกเหนือจากอันนั้นเนี่ยมันมี factor อื่นๆ ประกอบด้วย location สำคัญไหมในบางครั้ง ถ้าสมมุติว่า location เนี่ยอยู่ที่ตัว Product เราด้วยว่าของคุณอยู่ที่ไหนตัว location มันจำเป็นไหม แต่ถ้าบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ location แล้วเราก็ต้องดูเรื่องของค่าใช้จ่าย เรียกว่าประหยัดแล้วก็มัธยัสถ์เรื่องค่าใช้จ่ายให้ต่ำที่สุดค่ะ อันนี้รอดได้ ก็ขอฝากนะคะในท่ามกลางเศรษฐกิจที่แย่ๆแบบนี้ค่ะ อย่าท้อใจ อย่านอย แล้วก็ขอให้มีกำลังใจทุกคนนะคะ เรายังเห็นแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์เสมอค่ะ ถ้าเราใช้สติปัญญา แล้วก็ความสามารถทำสิ่งที่เราทำเนี่ยให้ดีที่สุด คิดให้รอบคอบ แล้วก็ทำให้มันดีที่สุด แล้วก็คิดว่าคนกินคนที่เข้ามาหาเราลูกค้าเราเป็นเพื่อนเรา เราต้องการเสิร์ฟในสิ่งที่ดีที่สุด มาดามตวงว่าทางรอดเหลือเฟือค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ